สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็มาถ่ายนอกบ้านคือแบบแสงเข้ามา ทุกอย่างเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็กลับมากับคลิปรีวิวกันอีกแล้ว วันนี้นะคะเราก็ จะมา คลิปรีวิวกระเป๋านักเรียนนะคะ นี่นะสำหรับใครที่อยากรู้นะคะว่าเราอยู่โรงเรียนอะไรนะ เราอยู่โรงเรียนนี้นะคะ โรงเรียนนิรมนชุมพรนะคะ โรงเรียนเรานะคะเป็นเครือคาทอลิกนะคะ หรือว่า เป็นเครือคาทอลิกนะคะ ซึ่ง คนพุทธก็สามารถไปเรียนได้ ซึ่งเราก็เป็นคนพุทธนะคะ โอเคเรามารีวิวกันเลยค่ะ ก็คือโรงเรียนเรานะคะ ให้เอากระเป๋าไม่เกินสองใบนะคะ แล้วก็เอาไปสองใบได้อืม ก็จะเป็นกระเป๋านะคะที่เราได้จาก นี่นะ เอราวัณลดโลกร้อนใช่ไหม ใช่ นี่นะคะ อาจจะได้ยินเสียงหมาหรือว่า นี่หมาเรา หมาเราเป็นลายวัวนะคะ หมาเป็นลายวัว เกี่ยวอะไรด้วย โอเค เรามารีวิวกระเป๋าเล็กกันก่อนนะคะ นี่จะมีเป็นกระดุมตรงนี้นะ แต่เราไม่ค่อยได้ติดนะคะ ก็โอเค ชิ้นแรกนะคะ ก็จะมีเป็น เอ่อ จะขนเสื้อผ้าไปนอนหรือเปล่า ไม่ใช่ อันนี้นะคะก็จะมีเป็น เป็นเสื้อกันหนาวเอลซ่านะคะ คือแบบเพื่อนที่โรงเรียนทักบ่อยมากว่าชอบเอลซ่าเหรอ คือเราไม่ได้มีไม้บรรทัดเป็นเอลซ่าอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่า คือเสื้อกันหนาวเป็นเอลซ่าแล้วใส่ไปเกือบทุกวันอะอืม แล้วเพื่อนก็ทักเยอะมากๆเลยนะคะ ทำไม โอเคเรารู้สึกว่าแสงมันเยอะเกินไปต้องขออภัย นี่เราตั้งใจนำเสนอมากๆเลยนะคะ เดี๋ยว มันจะโฟกัสไหมเอ่ย นี่นะ มีความย้อนแสง นี่เป็น อันนี้นะคะ เป็นกระปุกดินสอที่เรา ตั้งใจนำเสนอมากๆเลยนะคะ นี่นะ ก็ถ้ามีของอะไรมาอยู่ตรงหน้ามันก็จะโฟกัสนะคะ แล้วมันก็จะปล่อยหน้าเราไปนั่นแหละ <laughs> นี่นะก็จะเป็นลายดาวเสาร์ทั้งหมดสามสีเลยนะคะ เป็น คล้ายๆกาแล็กซี่นะ แล้วก็เป็นสีชมพูไล่ไป แล้วก็มีเป็นสีฟ้านะคะสับสีขาว แล้วก็จะเป็น นี่นะ ตรงนี้ถ้าทุกคนเห็นนะ มันอ่านว่า Celeste Celestial Celestial Body นะคะ อันนี้นะคะเราไป พิมพ์ อันนี้นะคะเราไปหาในอินเทอร์เน็ตมานะ คือมันแบบว่ามันดีมาก เนี่ย คืออันนี้เราไปพิมพ์หาในอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วเราอยากได้กระปุกดินสอใสมากๆเลย เพราะว่ามันเข้าห้องสอบได้ นี่ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ ไก่ขัน ข้างในนะคะก็จะมีเป็นไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์แล้วก็ไม่ ไม่รู้ ก็ใช้ได้หมดนะคะ นี่เป็นไฮไลท์ เป็นไส้ดินสอนะคะ เป็นอันใหม่กับอันเก่านะ อันนี้เราซื้อจากสถานไทยนะคะ อันนี้เป็นอันเก่า ไก่ขันเลยนักนะ อันนี้มีอยู่เหลืออยู่สามอัน อันนี้เหลือกี่อันก็ไม่รู้นะคะ ก็จะใช้อันนี้ให้หมดนะ โอเคเรามาดูอันต่อไปกัน โอ้ยขันอะไร นี่เดี๋ยว นี่เดี๋ยวให้ดูโฟกัส นี่นะคะ เป็นลายดาบพิฆาตอสูรนะ เราไม่ได้รู้จักหมดนะ อันนี้ชื่อว่าทันจิโร่ เอ่อ ชื่ออะไรอะลืม ลืมแบบ ลืมแบบ ลืมง่ายๆเลยนะคะ มีซินิซีซึ ทันจิโร่ ไม่ใช่ทันจิ ทันจิโร่ เอ่อ ลืม <laughs> ลืมชื่อเฉยแล้วก็ไม่ได้เป็นติ่งอันนี้นะคะ ก็ซื้อมาคันนั้น ตัวนี้นะคะ มีเป็น ดิน ดินสอ เป็น ปากกานะคะ เป็นปากกาอันนี้เราซื้อจากร้านเดียวกันนะ คือ จากร้านเดียวกันเลยนะคะ สหไทย อันนี้เป็นของอันนี้นะ เราไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่าอะไรนั่นแหละ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นของ Faster นะ ของ Faster นะคะ โอเค ไปเป็นเรามาดูปากกาอีกอันนะคะ เป็นปากกาดำ เป็นปากกาดำนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเป็นกบเหลาไม่รู้ อันนี้เราใส่ไปเฉยๆนะ แล้วก็จะมี คือเราเอากบเหลาไปทำไม ซึ่งเราก็ใช้แต่ดินสอกดนะคะ กับปากกา เพราะว่าป ห้าเขาใช้ปากกากันแล้วนะคะ ซึ่งปีที่เราอยู่ป สี่ เอ่อ ไม่ได้ใช้ปากกานะคะ อืม อันนี้นะคะเป็นของ เป็นของลามูนนะคะ เป็นของลามูน แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นลาย Little Twin Star ด้วยแบบชอบมาก อันสุดท้ายนะคะ อันนี้ได้มาฟรีนะคะ ได้มาจากคุมองนะคะ ทางคุมองเขาส่งมาให้นะ เพราะเราเรียนคุมองใช่ไหมล่ะเนี่ย คุมอง นี่นะ เป็นสีเหลืองๆเขียวๆนะคะ มันคือสีเขียวหรือเปล่า เพราะว่าแม่เราเป็นคนเลือก ไส้ยังไม่หมดเลยตั้งแต่ตั้งแต่สอบครั้งสุดท้ายนะคะ โอเคก็หมดไปแล้วสำหรับอันนี้ก็ไปห้านาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอรีบนิดนึง คือเราเอาไปเผื่อๆนะคะ ไม่รู้เอาไฟฉายไปทำไม เออ เอาไปทำไมงง เดี๋ยวเรามาดูกระเป๋าใหญ่กันบ้างนะคะ ก็จะมีเป็นน้องเสือดาว เสือแบบน่ารักมากเลย เดี๋ยวเรามาเปิดอันแรกกันก่อนเลยนะคะ นี่นะเป็นตาโรงเรียน ตาโรงเรียนจะเป็นดอกอะไรสักอย่างก็ไม่รู้จักเหมือนกัน โอเค ข้างในชั้นแรกนะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ลืมไปว่ามันไม่มีอะไรนะคะโอเคเรามาดูชั้นที่สองกันเลยค่ะ เราเปิดอ้าไว้ เป็นกระดาษทดนะคะ กระดาษทดที่เราใช้ตั้งแต่ป สี่ นะคะ มันยังเหลือเยอะอยู่เลยอะ เนี่ยป สี่ทดเยอะมาก อันนี้ไม่รวมตอนสอบนะคะ อันนี้รวม ในครึ่งปีหลังนะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ได้ใช้ทั้งเทอมเลยนะคะ ใช้ครึ่งปี ใช้ครึ่งเทอมหลังนะ นี่เลย ทดเยอะมากอะ เยอะทดเยอะมาก ก็คือทดไปเละมากคุณ อันนี้ลายมือ ลายมือเราเละมากอะแบบ แต่ตอนนี้ปรับปรุงแล้วนะคะ ตามจริงลายมือเราไม่ได้เละขนาดนั้นนะ แต่ว่าเวลารีบก็จะเละนะคะ นี่ก็จะมีเป็นสูตรคูณด้านหลังด้วย อันนี้เราไม่ได้เอาเข้าห้องสอบนะคะ ครูให้ใช้กระดาษ เอ สี่ ในการเข้าห้องสอบเนาะ นี่จะเป็นพวกสูตรคูณนะคะ แล้วก็เป็นค่ากิโลต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูชั้นใหญ่กันบ้างนะคะ คือมันจะไม่มีของนะคะ มันของก็ยังไม่มานะคะ คือได้ตอนเปิดเทอมทีเดียวเลย อันนี้เป็น planner นะคะ planner เดียวกับว่าเราจะซื้ออะไรตอนเรียนบ้างอะไรอย่างนี้นะ นี่เราก็จด planner เอาไว้นะคะ ใส่พวกสติกเกอร์อะไรอย่างนี้ เพราะเราวาดรูปไม่เก่งนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นแฟ้มนะคะ แล้วก็มีสูตรคูณด้านหลังด้วย อันนี้เราก็ไม่ได้เอาเข้าห้องสอบเหมือนกันนะ โอเค ก็แฟ้มก็ยังไม่มีอะไรนะคะ อันสุดท้ายเป็นอาหารสมองนะคะ เป็นแบบฝึกหัด นี่นะ โอเค ก็หมดไปแล้วนะคะ สำหรับใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ subscribe นะคะ บ๊ายบาย